สูบน้ำบาดาลนะครับ สูบน้ำบาดาลนะครับ เตรียมน้ำไว้นะครับ เข้าหน้าหนาวแล้วครับ หน้าหนาวก็ฝนฟ้าอากาศก็จะน้อยน้อยลงนะครับ ว่าช่วงฤดูเดือนตุลานะครับ ตุลาก็เข้าหนาว ตุลาพฤศจิกาธันวานะครับ ข้าวก็เริ่มออกรวงแล้วครับ ฝนฟ้าอากาศก็จะลดลงนะครับ ฝนตกน้อยลงนะครับ มันก็ฝนตกก็ไม่ชุบนะครับ ฝนตกน้อยครับ ความชื้นก็น้อยครับ ก็เตรียมไว้ครับ ก็สูบน้ำครับวันนี้นะครับ ครับน้ำลงสระนะครับ ก็แห้งนะทางนู้นแห้งแล้วนะครับ ทำให้หมดแล้วนะครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ อยู่ตามชนบทอย่างนี้แหละครับ ต้องสู้นะครับ ก็สู้นะครับ ทำงานทุกอย่างครับ ขยันอดทนนะครับ ทำในทางที่ดีงามนะครับ ทำแล้วไม่เดือดร้อนก็ดีนะครับ ถ้าตัวไหนทำแล้วเดือดร้อนไม่ต้องทำนะครับ สู้ๆนะครับ สูบน้ำนะครับ กำลังกำลังสวยกำลังสวยนะครับ ดีใจหลายๆครับ หนึ่งปีห้าเดือนนะครับ หนึ่งปีห้าเดือนนะครับ สูบน้ำนะครับ ยังไม่ใหญ่นะครับ หนึ่งปีห้าเดือนนะครับ สู้ๆนะครับ ขอบคุณ สู้ๆนะครับ ต่างคนต่างมีหน้าที่ก็ทำไปนะครับ ทำใจสบายสบายไว้นะครับ มีความสุขก็พอนะครับ งานทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ต้องทำไปนะครับ ดูอย่างไรหนึ่งก็อย่าลืมครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ และแข็งแรงนะครับ สุขภาพก็สำคัญครับ ถ้าสุขภาพไม่แข็งแรงเราก็ไม่มีพลังนะครับ ในการทำงานของเรานะครับ อย่างนี้นะครับ ไม่ว่างานอะไรก็แต่นะครับ เราก็ต้องสู้นะครับ ก็รดน้ำไปสี่ห้ารอบครับ เพราะว่าฝนไม่มาครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ น้ำเลยแห้งนะครับ เราต้องสูบสต็อกไว้นะครับ ขอบคุณนะครับ คลิปนี้คงแค่นี้นะครับ ก็คงคุยไม่เยอะนะครับ ขอบคุณนะครับที่แวะมานะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ สู้ๆ